สวัสดีครับ วันนี้ManCanCook ผู้ชายทำอาหารนะครับ มาอีกครั้งกับเมนูยำถั่วพูนะครับต้องเรียกว่ายำถั่วพูสิ โอเค พระเอกก็คือถั่วพู แล้วก็เอกลักษณ์ของยำถั่วพูคือยำน้ำแดงนะครับ ซึ่งน้ำแดงเกิดจากการใช้พริกเผานะครับ แต่สิ่งที่เจ๋งที่สุดในวันนี้ก็คือเราจะทำพริกเผาเองนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ พริกเผาเนี่ยง่ายมาก มีพริก พริกชี้ฟ้าแดงนะ แล้วก็หอมแดงแล้วก็กระเทียม สิ่งที่เราทำเราจะเจียวครับ นะเปิด เปิดไฟนะ เทน้ำมัน เราจะทำเรียกว่าอะไรนะ ทำให้ทุกอย่างหอมก่อนด้วยการทอด ไฟไม่ต้องแรงมาก ระหว่างนี้ก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับเจียวนะ ผ้า อ่าเรียกว่ากระดาษเช็ดชู่นะครับ เอาไว้รอง โอเค เราก็จะใส่ ตอนนี้น้ำมันน่าจะเริ่มร้อนแล้ว ใส่พริกไปเผานะ ค่อยๆ ให้พอดีหอม แล้วค่อยเอาออก หลังจากเราเขาเรียกว่าเราทอดพริกนะครับ มันก็ทำให้พริกหอมขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาพริกออกมา อ่ะ น้ำมันเยอะไม่เป็นต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนตำเราก็จะตำทั้งน้ำมันเลย เพราะว่าพริกเผาก็จะมีน้ำมันในตัวอยู่แล้วนะครับ น้ำมันพริกเผานี่เป็นความหอมเลยนะ ไม่ต้องกลัวอมน้ำมันนะครับ น้ำมันที่เหลือเราก็จะมาทำอย่างอื่นต่อนะ อันนี้ก็พักไว้นะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอน้ำมัน พอสะเด็ดน้ำมันเดี๋ยวเราจะทำอย่างอื่นต่อ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเจียวกระเทียมต่อนะ เดี๋ยวพยายามรอความร้อนลงนิดนึง แล้วก็ลงกระเทียม ค่อยๆลง อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังหลังจากเราเอากระเทียมเจียวมา เราจะเจียวหอมแดงต่อครับ ลงเลย ไฟไม่ต้องแรงมากนะ อันนี้ ไม่ต้องทำอะไรนะ ปล่อยไปเรื่อยๆ จนหอม นะ โอเคนะครับหลังจากเราได้ ทอดทั้งพริก หอมแดงแล้วก็กระเทียมนะเราก็จะมาตำด้วยกัน จะมาทำพริกเผากัน นี่ ตำทั้งหมดครับ ตำให้ละเอียดเลยนะ เดี๋ยวพอเริ่มเละแต่เราก็ค่อยๆทยอยใส่ที่เหลือนะ อ่ะ กระเทียมเจียวนะ ใส่หอมแดงแล้วเดี๋ยวเราทั้งหมดก็ตำเพิ่มอีก โอเคหอมแดงนะครับใส่ ว้าว ตอนนี้นะครับในขั้นตอนต่อไปก็คือหลังจากเราเอาพริกเผามารออยู่ใน โถผสมแล้ว เราก็เริ่มปรุงตามนี้เลย ใส่มะนาวนะครับ แล้วก็ น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนะครับ ทั้งหมดนี้ แล้วก็ผสมไปด้วยกัน อันนี้ก็คือน้ำยำนะเนี่ย ง่ายมากเลย ถ้าคนดูไม่ได้ทำพริกเผาเองก็ ซื้อแบบที่เป็นกระป๋อง มาผสมเองได้นะครับ แต่ถ้าได้ดูพริกเผาก็ไม่ใช่เรื่องยากนะถ้าทำเองที่บ้าน ผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมวัตถุดิบกันนะครับก็วัตถุดิบแรกที่เราทำคือพระเอกก็คือ ถั่วพลูซึ่งเราจะลวกก่อน การลวกเนี่ยจะให้สีที่สดขึ้นแล้วก็ กรอบขึ้นด้วยนะสิ่งที่เราตอนนี้คือเราจะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ น้ำมันในน้ำที่ลวกอ่ะ จะให้ถั่วพูมีความเงา นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้ทั่วนะเสร็จแล้วก็ค่อยใส่ไปเลยนะทั้งหมด จะสังเกตว่าจะเขียวขึ้น หลังจากโดนความร้อน ในระดับที่เดือดอย่างนี้นะ จะโดนสักพักหนึ่ง ให้เขียวทั้งตัวแล้วก็ ไม่นาน ถ้าเราจะไปช็อกน้ำเย็นต่อเลยนะครับหลังจากนี้ ดูสิเขียว มากๆจริงๆ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาถั่วพลูออกมานะ ได้เลยปิดไฟ น็อกน้ำเย็นนะครับ เพื่อไม่ให้สุกมากกว่านี้แหละ ให้มันพอดีพอดี เขียวมากๆ แค่นี้เลย รอจนหายร้อนนะแล้วเดี๋ยวจะมา หั่นกัน หลังจากเราลวกถั่วพูแล้วเดี๋ยวเราจะหั่นทีเดียวนะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นการ ลวกหมูนะอันนี้คือเนื้อสันนอกแต่ว่า ลืมไป เดี๋ยวจะเหยาะเกลือนิดหน่อยโอเค เหยาะกันนิดนึง เพื่อดับกลิ่นคาวหมูนะครับ เวลาจะลวกนะ โอเค ใส่ไปเลย ให้พอดีสุกนะครับต้องสุกเลยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปใส่ใน ยำถั่วพูแบบสไลด์เป็นชิ้นๆนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมก็ เขาเรียกว่าลวกกุ้งไปก่อนแล้ว ตอนนี้นะครับเสร็จแล้วสำหรับการ ลวกหมูนะ โอ้มันลวกให้พอดีพอดีไม่ไม่นานเกินไปเดี๋ยวจะแข็งนะครับอันนี้เรียบร้อยละ พอร้อนปุ๊บเราจะแช่น้ำเย็นเลย เพื่อให้ ความร้อนไม่สุกเพิ่มขึ้นไม่ร้อนมากขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา หั่นเครื่องทั้งหมดแล้วก็ทำ ยำถั่วพูกัน ตอนนี้ก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยมาแล้วนะครับทั้งหมูนะครับ แล้วก็กุ้งลวก แล้วก็รวมถึงถั่วพลูที่ลวกนะครับสิ่งที่เราทำก็ เดี๋ยวเราจะใส่ไปเลยนะครับทั้งหมดนี้ถั่วพลูนี้ ไปคลุก คลุกนะครับ แล้วก็ เราก็จะคลุกตัวหมูด้วย หมดนี้นะแล้วก็ ตัวมะพร้าวคั่วมะพร้าวคั่วนะครับ แล้วตามด้วย ถั่ว ลิสงคั่วที่บดนะครับ เรามาผสมกันทั้งหมดนี้ ที่เห็นเนี่ย ถ้าคลุกเสร็จก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเดี๋ยวกุ้งเราใช้ท็อปข้างบนนะครับจะไม่ได้คลุกในนี้ด้วย คลุกแค่ตัวหมูอย่างเดียว อ่ะ เรียบร้อยนะครับสำหรับยำถั่วพูเดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะครับ ก็ จัดกันง่ายๆเลย วางถั่วพูไว้ตรงกลางๆนะ พอดีสำหรับหนึ่งที่นะครับ เดี๋ยวกะทิลงไปหน่อยนะหนึ่งที่ แล้วก็ วางกุ้งลงไป นะวางสองตัวขออนุญาตใช้มือเลยนะ หอมเจียว มะพร้าวคั่วนะครับ แล้วก็ จากกะทิทีหนึ่ง เสิร์ฟเคียงด้วยใบชะพลูนะครับ เพื่อความสวยงาม แล้วก็เป็นเครื่องเคียง เรียบร้อยแล้วครับสำหรับยำถั่วพูนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะครับสำหรับยำถั่วพูเนี่ย เอ่อไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะ อืม หอมพริกเผามีความกลมกล่อมแล้วก็ หวาน หวานเปรี้ยวเค็มพอดีนะ วันนี้อาจจะมีความเผ็ดร้อนแบบ ขึ้นมา ปรับได้ อืมกินเรื่อยๆแล้วมีความกรอบของ ตัวถั่วพูนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเมนูนี้ก็เหมาะสำหรับทุกคนนะครับใครชอบอาหารที่รสชาติกลมกล่อม สำหรับยำน้ำแดงแบบนี้ก็ไปลองทำดูนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ